สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ที่จะกินกุ้งอบวุ้นเส้นเนาะครับเนาะ สิมาลองเฮ็ดกินเบิ่งพี่น้อง เฮ็ดเองกินเองครับนี่ นี่ก็กุ้งนะครับนี่ กระเทียมครับ หมูสามชั้น นี่ก็ขิง ขิงอ่อนนะครับ นี่ก็ต้องโอพี่น้อง นี่แหละส่วนประกอบ ที่ก็เหลือวุ้นเส้นนะครับเนาะ เดี๋ยวลงมือเฮ็ดกันเลยครับพี่น้อง เบิ่งนะครับ จักสิหน้าตาเป็นจั่งใดนะครับนะ น่าสิแซ่บแล้วครับผม อยากกินพี่น้อง อยากกิน มา มาครับ มาลองเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อ ก่อนที่ชมคลิปกะฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ้ายทองออนทัวร์เลยนะครับเด้อพี่น้องเด้อ สู้ไปนำกันเนาะครับเนาะ สู้ไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆเฮ็ดไปนะครับเนาะ มาครับ มาลงมือเฮ็ดกันเลย ครับ ก่อนอื่นกะน้ำปลาเนาะครับเนาะ บ่ต้องตวงเนาะครับเนาะ เอาแบบตามใจฉันเลยครับมื้อนี้ นี่ครับ ซอสปรุงรส น้ำปลาไปแล้วครับ ซอสปรุงรส ชูรสจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่มความนัว เดี๋ยวต้องคนมักเนาะพี่น้อง มักรสดีกะใส่จักหน่อยพี่น้อง จากนั้นก็ซีอิ๊วดำนะครับเนาะ ใส่พอเป็นสีสันเนาะครับ ครับ น้ำตาลก็แล้วแต่ผู้มักเนาะครับเนาะ มักก็ใส่ บ่มักก็บ่ต้องใส่ แล้วแต่นะครับ คนให้เข้ากันพี่น้อง จากนั้นก็เอาวุ้นเส้นนะครับ วุ้นเส้น ใส่เลย ใส่สองห่อเลยพี่น้อง ภาพก็สิมืดแน่เด้อพี่น้อง ทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้อง เพิ่งเลิกงานมาครับ จากนั้นพี่น้องมาคนกันครับ อุ้ย โอ้ วุ้นเส้น ใส่วุ้นเส้นแบบสำเร็จเลยพี่น้อง บ่ได้วุ้นเส้นแช่น้ำครับ ใส่น้ำจักหน่อยนะพี่น้อง นี่ก็คนคนกันครับ คนให้เข้ากันก่อน อยากกินนะพี่น้องเนาะ กุ้งอบวุ้นเส้นโดยที่บ่มีหม้ออบเลยพี่น้อง อบแบบง่ายๆเลยครับ บ่ง้อหรอกหม้ออบครับ มาครับ เริ่มลงมือเฮ็ดครับนี่ ครับ ใส่น้ำมันก่อนนะพี่น้อง ใส่พอดีพอดีครับ บ่ต้องใส่หลายก็ได้ครับพี่น้อง จากนั้นก็กระเทียม เทียมซอยนะพี่น้อง คั่วมันหอมจักหน่อยก่อนนะครับ หมูมาเนี่ย ใส่หมูเลยป่ะเนี่ย หมูสามชั้นเนาะครับ หมูสามชั้น หมูสุกแล้วเอาขิงพี่น้อง ขิงใส่เลยครับ ขิงอ่อน ผัดใส่กันเลยครับ ผัดให้มันหอมกันครับ นี่แหละครับ พ่อครัวเฮ็ดให้กินเองพี่น้อง จากนั้นก็ใส่กุ้งนะครับเนาะ ปรุง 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 ใส่น้องกุ้ง ใส่น้องกุ้ง ครับ กุ้งเริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง บัดนี้เอาวุ้นเส้นที่เฮาปรุงไปก่อนแล้วนะครับเนาะ ลงเลยพี่น้อง ลงเลย บ่ต้องใส่หม้ออบพี่น้อง ใส่กระทะนี่แหละครับ คนจักหน่อยพี่น้อง อันนี้ก็คือสิอบแล้วครับเด้อ บัดนี้เด้อ นี่ครับ ฝาหม้อก๋วยเตี๋ยวเลยพี่น้อง อบเลยครับบาดนี้ เปิดคนจักหน่อยเนาะครับเนาะ อบหลังจากอบแล้วพี่น้อง อบต่ออีกหน่อยพี่น้อง ครับ น่าสิได้แล้วพี่น้อง ประมาณสัก 4-5 นาทีเนาะครับเนาะ โอ้ เมื่อกี้ไอ้ทองลืมใส่น้ำมันหอย แต่ลืมกดกล้องพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เอาใบตะโกลงเลยพี่น้อง แล้วก็จะเสร็จแล้ว นี่แหละครับ ง่ายๆครับ บ่ต้องมีหม้ออบวุ้นเส้นหรอกครับ กระทะเฮาก็เฮ็ดได้ครับพี่น้อง มันยังแฉะๆอยู่ก็ปิดฝาอีกหน่อยพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้อง นี่นะครับ เดี๋ยวตักใส่จานเลยครับ พร้อมเสิร์ฟครับ เสร็จแล้วเด้อพี่น้อง มันเป็นตากินตาแซ่บบ่ครับ กุ้งอบวุ้นเส้นเนาะพี่น้องเนาะ อบบ่ง้อหม้ออบเลยครับ เอากระทะเฮานี่แหละครับเฮ็ดพี่น้อง อยากกินพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามาติดตามชมคลิปอ้ายทอง ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้อ้ายทองแหน่เด้อครับเด้อ จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับเนาะ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้นะเด้อพี่น้องเด้อ มามาครับ มากินนำกันครับพี่น้อง